สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวแพงกับเข้าเมืองเนาะไปรับเงินเดือนมาเนาะ แล้วเฮาก็สิมาแบ่งปันให้ทีมงานเฮาเนาะ ว่าสิให้ไปเฮ็ดหยังแหน่นะ สาวแพงนี่ได้เงินก็สิมาแจกทีมงานพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้คนละเท่าใดป้าว่ามาเข้าคิวเร็ว
เพราะว่ายากนำลูก
ขาดผู้หนึ่งพี่น้องก็คืออาไลเฮาเนาะ โทรนำเพิ่นไปเที่ยวงานบุญภาษาเดือนหิน
เจ้าสิแจกเงินข่อยไปกินเบียร์ซั่นบ่
มะกอก
โอ้ยขอบใจหลายๆเจ้าสิแจกข่อยไปกินเบียร์
มะกอกสิเอาไปให้เทพื้นเฮือน
เพื่อในเด้อสองลัง
สาวแพงเองก็สิเอาให้ป้าว่าไปเท
หมอบอกให้ข่อยกินเบียร์เยอะ
คือสิบ่มีคนมาซอยแล้วเนาะสาวแพงสิเอาเงินเดือนสาวแพงนี่แหละให้ป้าว่าไปเทพื้น
กล้าว่าอู้มีคนมาซอย
ซอยก็สิเป็นข้างบนเด้อพี่น้องเด้อเฮือนป้าว่าคันสิมีคนมาซอยก็
สาบก็บ่ทันสาบสาวแพง
สาบกับบ่ทันสาบเนาะ
ยังบักหลายหนึ่ง
เอา
ทางนี้ก็ยังมีหลาย
สาบก็
อันเฮาสิมอบให้ป้าเมาปากแปรก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นคนวิ่งคนเต้นให้ซ่องสาวแพงเนาะ เบิ่งให้ป้าเมาเธอได้เนาะหนึ่งสองสาม
กราบขอบพระคุณนะฮะ
ห้า หก เนี่ย
ขอบใจเด้อสาวแพง
จะแม่นจ้อง
โอ้โห พี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อสาวแพงเนาะ
โอ้ยผู้ขานี่ก็อยากได้
มีน้ำใจมาแบ่งให้เอื้อยเนาะ
บาทได้ตั้ง6,000 บาทบาทนี้ยังเต้นแพงกว่าเก่าอยู่
อัน อันนี้เฮาก็อวยมันนี่ตี้เวลาคนเว้าก็อวยหาคนเว้านี่ตี้เนาะมือกล้องกันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือสาวแพงก็สิแบ่งให้แม่ใหญ่เมือนเนาะพี่น้องเนาะ
ขอประทานอภัย
อันนี้เพิ่นผู้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สาวแพงกิน
มือกล้องคืออยากตายนี่บ่ได้นะเนาะ
ขอบคุณค่ะ
บ่ได้ที่
อืม
ใจเด้อ
ให้ลูกให้เรื่องกว่าเก่า
สาธุ
ให้จะพากให้แม่ในเมืองใช่เรื่อยๆเด้อพี่น้อง
ผากยังนี่นี่
นี่คนฝาก
นี่คนให้นั่นบ่แม่นคนผาก
ขอบใจสาวแพง
อันนั้น บ่แม่นคนผากพี่น้องเงินสาวแพง
เงินช่องสาวแพง
สาวแพงเด้อ
ขอบคุณ FC
มีคนติดตามเรื่อยๆช่อง FC สาวแพง
โอเค ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องที่เขามารับส้มแล้วก็ให้ซองสะเพงมีเงินใส่คู่คน
ให้คำติคำชมเนาะ
อันนี้เฮาสิมอบให้ป้าว่าไปซื้อปูน กับซื้อหินเนาะเทพื้นเอางบมันพอนะพี่น้องสาวแพงหาเรียบร้อยเทพื้น
โทษเด้อโทษเด้อ
ขอบมกขอบใจสาวแพงหลายๆเด้อที่แบ่งเงินเดือนให้
แล้วก็ อันนั้นเป็นเงินหันมาพี่ อันนี้เป็นเงินให้เทพื้นพี่น้องอย่าเอาจ่องเลยเฮ้ยโอ้ยมือกล่องกันเนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ปาลิง
จะคือลิงนี่พัวข่อยนั่น อันนั้นสำหรับเงินให้เทพื้น
ข่อยต้องเห็นให้เห็นชัด
สะดอก
จักแม่นยังจักสิจ้องเขามาหาสิแตก เคยเฒ่านี่โอ๊ย
ให้เห็นชัดๆหน่อย
มา
เป๊กอะ
ให้มาแสดงอยู่พี่
เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่
อันนั้นเงินเทพื้นนะพี่น้อง
โอ้
อันนี้
เงินเทพื้น 3,500
อันนี้เป็นเงินให้เพิ่นใช้ ซื้ออยู่ซื้อกิน ซื้อแป้งซื้อครีม ซื้อหมากพริกแป้งนัวเนาะ สู่ครอบครัวกิน ให้ลุงแหล่กับป้าว่าอีกพิเศษ
ขอบใจหลายๆเด้อ
เหมือนหั่นแล้วก็บ่มีให้ได้
อันนั้นเทพื้นแล้วจ้ะ เทให้มันแล้วเด้อ เดี๋ยวข่อยสิไปอัปเดตเบิ่ง
อ้าว จักแล้วบ่แล้ว แล้วเคยเก่าไปซอยคือเก่า ผู้คุมงานก็อยู่
อันนี้พิเศษเนาะพี่น้อง ก็คือเอื้อยเฮาก็บ่ได้มาถ่ายของถ่ายคลิปน้องเนาะ อันนี้น้ำใจน้องสิให้เอื้อยเอาไปสาบเฮือนอันนี้นะ
เฮือนป้าดำบ่แล้ว พาไปตอง
เฮือนป้าดำน่ะยังบ่ทันสาปูน เราบ่มีเงินนะ เบิ่งแต่หน้าเราเนาะพี่น้อง
ก็หน้าก็อิ่มๆเนาะพี่น้องเนาะ ครีมก็บ่มี
เสื้อกับโตเก่าพี่น้อง เสื้อกับน้องเป็นคนเอาให้นี่ คือสิมักแฮง มาเข้าคลิปได้กับเสื้อโตเก่า อุ้ย เอื้อย
มักแฮงพี่น้อง มักแฮง
หน้าก็ดำๆเนาะ เอาครีมตัวใดให้ใส่
น้องเอ้ย มันบ่หลายโต ฮะ ละว่ามันบ่หลายโต
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้
มันก็เลยใส่
ปูน ปูนจักสอบเอื้อย 15 อันนี้เอาเงินให้เพิ่น 500,000 ให้ซื้อปูนพี่น้องเอ้ย ฝากเพื่อน
เงินซื้อทรายมีแล้วสะ
ยัง
ซื้อทรายให้เธอหาเอาเอง
เออ ยังบ่ได้สาบแล้ว ได้แต่จุบแต่ปูน
ซอยเหลือแต่เครื่องอันน่ะ
ขอบใจหลายๆ
ซอยเหลือแต่กาวเนาะ
ให้อยู่ดีมีแฮง
หินมีแล้วจ้ะเฮ้ย
ให้มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูหลายๆ
โอ้ย หินตัวมีแล้วจ้ะ
ห้วยบ้านนาการเด้อ หินเด้อหลาย ไปเก็บเอา
เหลือ 1,000 นี่นะ สาวแพงสิไว้ซื้อบัตรเติมเงิน ซื้อให้เติมเงินลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง
ทำไมมันน้อยจัง
สบายดีเบิร์ด ให้ป้าเมาเว้า
อ้าว ป้าเมาเว้า
โอ้ย จะเจาะมาหยัง
ก็อยากเบิ่งคักๆ คือว่าคักจะได้เบิ่ง
เจาะใกล้ไปได้แต่บ่ใกล้
เห็นบ่นะ
เออ คักอะลิ
อีคักเด้อันนี้นะ
เป็นของว่องเป็น
ไว้ในก็นี่ให้มันเต็มแบบนี้
เออ นี่
ให้เห็นหมดคู่คู่คนดีกว่า
ป้ากะหัวควัน ป้ากะหัวควัน
ไม่ทราบ
ป้าเมาเว้าเป็นป้าเมาปาก
มือกล้องกะบ่คือบ้านคือเมือง
แฮงแปรคักบัดนี้
หัวควันมือกล้องทั้งดีใจพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวดูหาที่ไหน
ป้าเมากะดีอกดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งใจ
ดีใจหลายที่ว่าสาวแพงเพิ่นแบ่งเงินให้เนาะ สิได้ปูนละใส่รถหนึ่งพอบ่
ทานเรียบร้อยแล้ว
ป้าเมา ป้าเมาได้ 5,000 มันยังไม่ได้แสนกี่
ใช่รถหนึ่งพอ
เพราะว่าป้าเมาปากแปรเว้าเป็น
ป้าเมาปากแปร
ยังเหมือนสิคอแล้ว
เจ้าก็ได้แต่ลาบปลา เจ้าก็เอา 100,000 ก็พอ
ค่าแฮง ค่าแฮง
กูสิถ่าแต่ลาบปลาสบาย แนวอื่นกูจะบ่เฮ็ด
ชิหายแล้ว
แต่ว่าแนวอื่น
ช่วยแล้วพี่น้อง ช่วยแล้ว เราสิบ่ซอยเหลืออาหารแนวอื่นได้บัดนี้ได้
อันเพิ่นให้อันผู้ค้านะค่าละปลาพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ
เอาใหม่ซะ เอาวัตถุอย่าง
แนวอื่นนั่น
อันนั้นนี่แหละ
ผู้ค้าสิเว้าเอารถบัดนี้นะ
เอากินวัตถุอย่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เดี๋ยวสิเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้
ว่าหยอกกันพี่น้องว่าหยอกกัน
เลยเลย
เดี๋ยวสิเพิ่มค่าแห้งให้เด้อ <laughs> อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจ
ขอขอบใจหลายๆเนาะ
มีแต่ว่าให้ค่าละปลาอันนี้บัดอันมาเฮ็ดอันทำข้าวคั่วมาพริกบ้านนี่
อืม
อืม
คั่วไก่เฮ็ดกินไก่บัดบ่มีค่ามีแต่ค่าละปลา
ทำบุญเนาะพี่น้องทำบุญนำกันเนาะในเหมือน
อืม
แล้วก็สาธุ
เลย
ขอขอบใจสะแพง ก็ไม่ใช่เหมือนกับให้อยู่ดีไม่แห้งได้เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินไปเรื่อยๆ
โดย โดยเนาะ
สาธุ
ประจำแหละพี่น้องเอ้ยเห็ดอยู่เห็ดกินส่งให้ประจำ บ่มีแต่ลาบปลาดอก
เออเป็นญาติ
ว่าวหยอกว่าวหยอกซื่อๆพี่น้อง
สารพัด
เป็นญาติพี่น้องก
สารพัดพี่น้องเอ้ยั
นสารพัดเบิ่งแย่งดูแล
บ่ให้เพิ่
เลย
กัน
นเพิ่นก็บ่ว่าหยังดอก
กินน้ำกันพี่น้องเอ้ยมีหยังก็แบ่งกันกิน
โดย
เอาพริกหน่วยหนึ่งก็หักครึ่งกัน
บ่ให้แม่ใหญ่เหมือนพ่อกีบเพิ่นก็บ่ว่าหยัง
บ่ว่าใดเพิ่นแอบฮ้ายอยู่ใด
เอานัวหัวม่วนซื่อๆเนาะ
อย่าใด
อันนั้น
เหาะเนาะป่าเหือแต่เหือแต่
เพิ่นฮ้ายใดเพิ่นฮ้ายใด
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนหลาย
บ่ให้พ่อกีบก็บ่ว่าหยังนะอันนี้หาเว้าให้เพิ่นเว้าหย้อก
เออนำบ่ให้บ่กีบก็บ่ว่า
เว้าหยอกกันพี่น้องเว้าหยอก
หาก
อืม
กัน
ลูกหลานอยากให้ใช้อันนี้เพราะว่าแม่เหมือนแม่เหมือนน่ะบ่มีผู้หาเงินให้ใช้
แม่นแม่น
ใช้กับน้ำลูกน้ำหลาน
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีหยังเพิ่นก็ประจำ
ค่อยได้ใช้น้ำลูกน้ำหลานแหละ
โดย สาวแพงนั่นเถื่อบ่ได้มีหักกับข้าวพี่น้องเอ้ยถ้ากินน้ำใหญ่เหมือน
แม่น
ก็ขอบคุณ
ของ
FC เลยที่เขามารับชม
ขอบพระคุณเนาะ FC ทุกท่านเนาะที่เขามาหับส้ม ส่องสาวแพงบ่ว่าอยู่ทาง ต่างประเทศหรือว่าอยู่ไทยก็ดีอยู่ลาวก็ดีเนาะ
ให้ติดตามช่องชาวแพงไปเรื่อยๆเด้อ
ทุกทั่วสารทิศเลยเนาะที่เขามาหับส้มส่องสาวแพงขอขอบพระคุณหลายๆเด้อขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
ขอบใจหลาย
ขอให้สุขสมหวังถูกประการเด้อทุกๆท่านเนาะทั้งท่านยิ่งท่านชายแล้วก็ทั้งน้องนุ่งพี่ป้าน้าอาสุขุสุขคนเนาะ ขอขอบใจ ขอขอบพระคุณค่ะ
อัน เฮ้ยหันมาทางนี้เด้อ พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้เงินมาแจกพี่น้องนี่บ่แม่นว่าเดือนนี้ได้พี่น้อง2 เดือนเต็มๆได้ เป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องเด้
ๆมาปันกันใส่กันกิน
อ สบายดีค่ะมาหับส้มเลย สาวแพงนะเพิ่นอันน่ะได้เพิ่นอยากใส่แว่นเพชรคือปะว่า
อืมอืมอืม
ไปเอาของปะว่ามาใส่พี่น้อง
เก็บไว้เก็บไว้เก็บเงิน
บ่มี
เดี๋ยว
ปัน
ไว้เรื่อย
ก็ส่งแล้วดอกพี่น้อง้
กันกินกันใช
ได้ยังนาทีไร
นั่นแหละเนี่ยว่ะ
คุณหลานมือกล้อง
ส่วนเด้
ๆเก้า
ส่วนพื้นเด้
หันไป หันไปให้ปะว่าเว้าดู
ป้าว่ามานี่
กะปะว่ากะ
ขอบใจสะแพง
จักสิเว้ายังบ่เป็น กะสิขอขอบใจสาวแพงหลายๆเนาะที่แบ่งเงินเดือนมาให้ปะว่าเทพื้นแล้วก็ให้ใช้ขอขอบใจสาวแพงหลายๆเด้อให้ร่ำให้รวยกว่า
อืม
FC นะ
เก่าให้ วิวหลายๆก็ขอขอบใจ
ให้
FC นำที่เขามาหับส่งให้สาวแพงได้เงินเดือนมาแบ่งเด้
มีผู้อุปถัมภ์ค้ำสู้สะแพงไปเรื่อย
อ
แอน
แบ่งใส่คู่เดือนพี่น้องเอ้ย
3,000 บาท
ปลาดำปลาดำเด้เอาปลาดำดู
ปลาดำเก่านะแม่
เอาประดำประดำ
สิเอาเก่านะแม่ปลาดำ
ๆ
เก่านะแม่เจ้า
บ้า
อ้าวก็ว่าเลยเด้ ไปว่าเลยเด้
ขออีกรอบได้ไหมขออีกรอบ
ปลาดำเปล่าแล้วเปล่า
ขอบใจ ขอบใจสาวแพงหลายๆเด้อที่เอาเงินมาให้เอื้อย ไปสาเพื่อนแล้วก็ ประดามก็ดีใจหลายๆดีใจแห้งพี่น้องเอ้ยเว้าก็บ่อยากถือ
อืม อืมเว้าก็สเปซสปะเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
เพิ่นเขิน
เว้า
ขอให้ลูกให้เรื่องให้มีแต่ความสุขความเจร
มัน เพิ่นเขินเพิ่นตื่นแต้ว
อาหา
ิญ
เว้ากันเด้อเด้อเดืองๆเนาะบ่คือปลาหม้อปลา
เฮ้ยอะ
ลิ้น
แปรเนาะ
แม่นแม่น
อีหลายเด้
ยูทูบกะให้ลูกให้เรื่องเด้อให้มีผู้ชมผู้ติดตามหลายๆเขากดไลค์กดแชร์หลายๆเด้อ
เอา มาเอาเงินลูก ไปหันมาหันมาพี่
หลานข่อย
โอ
เอาห้ลาน
ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเงินแม่แพงเหลือเท่าไดนี่
ใจ
<coughs> หลานแตกแซวสะ อื้อ
อัน
โอ้ยนั่ง
ยายจะขี่มาใช้เด้อ
ให้อัน ให้ลายลายเนาะอ่ะ10,000 10,000
ชื่อเพอ
เอาลูก
ขอบใจนะแม่ลุงขอบใจแม่แพง
ขอบใจยกมือขอบใจทำไม
อันนกมือ
อีหลาได้หลายกว่าหมู่
ขอบใจแม่แพงนั่นขอบใจแม่แพงนั่น
ใจแม่แพงขอบใจแม่แพง
เพิ่นได้ไลฟ์กูเพิ่นเลี้ยงมาเว้ย
ซื้อขนม
เลี้ยงมาเว้ย
ขอบใจแม่แพงแม่แพงแบ่งให้ สบายดีป่ะลูกนะ
ซื้อขนมซื่อๆลูก
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
อืม
อาอีลาอองอ้อสบายดีป่ะลุงแล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
อีลาได้ขนมห่อหนึ่งนั่น
มาวันนี้ก็ขอปิดคลิปนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ส่องสะแพงให้ได้อพี่น้องเด้อ
อืม
สบายดีเนาะรอส้มคลิปหนา
เอาไปสิ
สบายดีสบายดี